ก็กราบสวัสดีครับพี่ๆทุกคนครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ เป็นพระศิวลีองค์จ้อยนะครับ ตอนนี้มีอยู่สามองค์นะครับ มีพี่ๆรับไปแล้วหนึ่งองค์นะครับ อืมองค์นั้นองค์พันกว่าบาทนะที่พี่เขารับไปนะครับ อ่ะมาดูครับ รายการนี้ ยังไม่มีเจ้าของครับ เป็นพระศิวลีองค์จ้อยนะครับนี่เป็นฐานหมอนหัวแหลมนะครับ สภาพก็ สวยพอใช้ได้ นะครับ จะบอกว่าสวยมากก็ไม่ได้นะครับ ถ้าสวยมากเนี่ยหลักพันอยู่แล้วนะครับ นี่ นะครับ ด้านหลังก็จะมีรอยลายนิ้วมือปะปลายนะครับ อ่ะ นี่นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ฐานหมอนหัวแหลมนะครับ เป็นพิมพ์นิยมนะนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนะครับ นี่นะครับ นี่พิมพ์นี้จะเป็นพิมพ์นี้นะครับ เป็นพิมพ์ฐานหมอนหัวแหลมนะนะครับ องค์เมื่อกี้นะครับ เนี่ยองค์ที่เห็นได้ทั่วไปนะครับ จะเป็นองค์นี้นะครับ นี่จะเป็นองค์นี้นะ เป็นองค์ที่สามเนี่ยที่เห็นได้ทั่วไปนะครับ เอาเอา สักครู่นะครับ อืม แต่ถ้าเป็นองค์แบบนี้นะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่าออกต่างวัดหรือเปล่านะนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อดินเนาะ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ ส่วนรายการข้างล่างเนี่ยเป็นเนื้อผงน้ำมันนะครับ นี่ราคาน่าจะแตะหมื่นอยู่นะนะครับ ราคาน่าจะแตะหมื่นนะครับ ผมเห็นพี่ต้นศิษย์หลวงพ่อกวยแกเอามาให้ชมเมื่อวานนะ องค์นั้นอ่ะโคตรสวยนะครับ สวยกว่าในรูปนี้อีกนะ ริ้วจีวรอะไรเงี้ยสวยครบเลยนะครับ พี่เขาปล่อยอยู่ประมาณสามหมื่นมั้ง นะครับ อืม อ่ะขององค์แรกเป็นพิมพ์นี้นะครับ นี่ อ่ะเรามาดู องค์ต่อไปนะครับ นี่เดี๋ยวองค์นี้ไว้ที่หลัง มาดูพิมพ์นี้ครับ พิมพ์นี้นะครับ ก็จะพบเห็นได้ทั่วไปนะครับ เป็นปี สองพันห้าร้อย ถึงปี ศูนย์ห้า นะครับ นี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ชึบ พระศิพระศิวลีหลวงพ่อกวยเนี่ยมันจะมีพิมพ์หลังกระดานด้วยนะนะครับ แต่ผมไม่เคยได้มาหรอกผมได้แต่หลังแบบโค้งๆนะครับ แล้วก็มีรอยลายนิ้วมือปะปลายนะครับ นี่ พิมพ์นี้เขาเรียกว่าพิมพ์อะไรไม่รู้นะข้างหัวเนี่ยคล้ายๆหมวกกันน็อกนะครับ ผมก็ไม่ เรียกเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะครับ นี่ นะครับ อันนี้องค์ที่สองนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อมูลนะครับ นี่ครับก็คือองค์นี้ครับ องค์ที่สองก็คือองค์นี้นะครับ เนี่ยสังเกตดูหัวนะครับ หัวเขาจะคล้ายๆหมวกกันน็อกนะ นะครับ นี่ เห็นไหม อ้าว นี่เห็นไหมครับ นี่ ได้มาจากสายตรงเลยนะ อ่ะนะครับ พระศิวลีหลวงพ่อกวยเนี่ยเขาจะมีแบบ สองแบบนะสองสามแบบนี่แหละนะครับ จะมีพิมพ์ไม่มีย่ามและก็และและก็มีย่ามนะครับ องค์ไม่มีย่ามเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าผมเนี่ยแตะไม่ได้นะครับ เพราะว่าหลักหมื่นนะครับ มันหายากด้วยนะครับ แล้วเก๊เยอะมากนะครับ ระวังดีๆนะ สังเกตดูนะผมเนี่ยมีแต่พระศิวลีองค์จ้อยที่มีย่ามนะครับ เพราะว่ามีย่ามเนี่ยมันมันจะหาง่ายกว่านะครับ แต่ถ้าพิมพ์ไม่มีย่ามเนี่ย ก็หายากนะครับ แต่ก็หาได้ แต่มันก็จะราคาหลักหมื่นนะครับ แล้วแต่ความสวยด้วยนะครับ อ่า เนื้อ รุ่นพิมพ์พิมพ์เดียวกันเนี่ยมันจะมีสองเนื้อนะมีเนื้อสีดำแล้วก็เนื้อสีแดงนะครับเนื้อสีแดงเนี่ยผมเคยได้มาแล้วก็ปล่อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแหละนะครับ นี่จะพิมพ์คล้ายๆเอ้จะพิมพ์เหมือนกันแต่แค่ แค่คนละเนื้อเท่านั้นเองนะครับอ่ะมาดูองค์ที่สามครับ องค์ที่สามก็คือองค์นี้เป็นฐานหมอนหัวแหลมเหมือนกันองค์นี้ก็จะชัดกว่าองค์เมื่อกี้นะครับชัดกว่าองค์แรกนะครับนี่ฐานหมอนนะครับ นี่หัวจะแหลมนะครับ บางคนก็เรียกว่าหัวจรวดนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบกัน นี่นะครับเป็นพิมพ์ฐานหมอนหัวแหลมนะครับ พร้อมเลี่ยมกรอบอย่างดีนะครับกันน้ำด้วยแข็งแรงด้วยนะครับตกไม่แตก แต่อย่าปาลงพื้นแล้วกันนะครับ อ่ะนี่นะครับ ส่วนองค์นี้จะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่แต่ด้านหลังจะชัดนะครับเป็นลายนิ้วมือนะครับ ส่วนองค์นี้นะครับด้านหลังก็จะไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะครับ นี่แต่ด้านหน้าจะชัดกว่านะครับ นี่นะครับ ฝีมือผมได้ประมาณนี้แหละนะครับมากกว่านี้ไม่ได้ไม่มีทุนนะครับ นะ ตอนนี้พยายามหาสมเด็จหลังศิวลีเนื้อผงน้ำมันอยู่นะครับยังหาราคาหลุดไม่ได้เลยอ่ะพันต้นๆเนี่ยผมก็ซื้อนะถ้าเจอนะครับแต่ว่ามัน ราคาสตาร์ทประมาณ สองพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย นะครับราคา สมเด็จหลังศิวลีนะครับไม่ว่าจะเป็นออกวัดราชนัดดาหรือว่าออกวัดโฆสิตารามนะครับแต่ถ้าออกวัดโฆสิตารามเนี่ย มันจะราคาสูงสูงนิดนึงนะครับ อ่ะที่เหลือก็ขึ้นอยู่ที่ความสวยนั่นแหละ นะครับสามองค์นี้นะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อได้เลยนะครับนี่ทางบ้านเขียวตรงนี้เลยนะครับติดต่อได้นะครับไม่ว่าจะผ่อนนะครับมัดจำ จ่ายครบเมื่อไหร่รับพระไปได้เลยนะครับนะสามารถผ่อนได้นะครับสามารถผ่อนได้นะสำหรับช่องผมนะครับ นี่องค์สามองค์นี้นะครับเปิดไว้องค์ละเก้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นไม่ถึง หนึ่งพัน บาทครับรวมส่งด้วยนะครับ เก้าร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับประกันพระแท้ แน่นอนครับประกันพระแท้ ชึบชึบ นี่ อันนี้ได้มาจากสายตรงนะได้มาจาก เอออะไรนะหนึ่งในสิบอันดับของสายตรงหลวงพ่อกวยนะครับนะ พี่เขาก็อยู่กรุงเทพมีร้านอยู่ที่เขาเรียกอะไรนะ อะไรรังสิตสายใต้อะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับเลี่ยมกรอบเลเซอร์ให้อย่างดีนะครับผมก็แขวนรุ่นนี้อยู่นะแต่ของผมแขวนสีแดงนะครับ เออผมได้มาองค์นั้นผมได้มาประมาณเกือบ สองพัน บาทนะพร้อมบัตรรับประกันหนึ่งใบนะครับผมซื้อความสวยไง ถ้าพี่ๆเคยติดตามผมตั้งแต่แรกนะจะเคยเห็นพระศิวลีองค์จ้อยของผมนะครับที่เลี่ยมกรอบแบบนี้แหละหน้าตาอะไรอย่างเงี้ยแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับเพราะว่ามันสึกนะครับมันสึกมันสึกไปตามกาลเวลานะครับ องค์นั้นนะผมได้มาครั้งแรกในชีวิตไงแต่ว่ามันไม่มีบัตรมาให้แต่ผมอ่ะอยากได้บัตรนะครับ ผมก็เลยไปสอบถามพี่ๆสายตรงนะครับพี่เขาก็เอามาให้นะครับก็พร้อมบัตรมานะครับผมก็เลยเอาองค์นั้นมาปล่อยแล้วก็มาใส่องค์นี้เพราะองค์นี้มันสวยกว่านะครับองค์นั้นอ่ะมันไม่สวยแต่ผมก็ปล่อยไปแล้วแหละนะครับ นะส่วนสามองค์นี้นะครับสภาพก็สวยพอใช้ได้นะครับแต่องค์เนี้ยจะชัดสุดนะครับ นี่แต่องค์นี้จะชัดแต่ชัดสุดเลย นี่นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ช่องผมเนี่ยจะมีพระอยู่สองรายการนะครับ รายการแรกก็คือพระประกันนะครับ รายการที่สองก็จะเป็นพระบ้านๆแต่ไม่ประกันนะครับ แต่ไม่ประกันพี่ๆดูพระบ้านๆแล้วกันนะครับ ครั้งที่เราก็ทำคลิปไปแล้วแหละเนี่ยพระบ้านๆนะครับหลวงพ่อพัดสามสิบห้าบาทหลวงปู่หมุนหกสิบห้าบาท ผมได้กำไรห้าบาทนะเนี่ย ครับ อันนี้ก็ได้กำไรห้าบาท อ่ะนี่นะครับ อันนี้คือราคาพระบ้านๆนะครับ ราคา อันนี้หนึ่งร้อยบาทหลวงพ่อกวยปีหกสี่นะครับ เป็นสมเด็จ นั่งสิงห์นะครับ หลังสิงห์ด้วย เนี่ย พระบ้านๆนะครับ ผมไม่รับประกัน แต่พี่ดูเอาว่าแท้ไหมนะครับ เนี่ย อันนี้คือผมไม่ประกันนะ เพราะว่าพระมันราคาเท่าไหร่เองห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบร้อยหนึ่งประมาณเนี้ยนะครับ ไม่รู้จะประกันให้ทำไมนะ เพราะว่ามันพระแท้อยู่แล้วนะครับ นะครับ อ่ะเนี่ยส่วนพระแพงๆเนี่ยหลักร้อยหลักพันเนี่ยผมประกันให้นะครับนะเพราะว่ามันเป็นพระแท้ด้วย ผมประกันให้อยู่แล้วนะครับ บางคนไม่รู้จักผมนะครับ ก็เห็นผมบอกว่า เออพระบ้านๆนะครับ มันจะมีเก๊แท้ปะปนกันไป ตาดีได้ตาร้ายเสียอะไรเงี้ยผมจะพูดทำนองนี้ใช่ไหมก็มีคนไปตีความคำพูดผมผิดอีก ตีความประมาณว่า เออพระไม่แท้ พูดเพื่ออะไร นะครับ เก๊แท้ปะปนกันไปอะไรเงี้ยพูดเพื่ออะไรเอ้าผมก็อยากอธิบายให้พี่ๆฟังไงนะครับ แต่พี่อยากได้พระแท้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะผมเชื่อว่าพี่ไปหาซื้อได้นะครับ ราคาพันสองพันอ่ะพี่ซื้อได้เลยนะครับ แต่ถ้าพี่อยากได้พระแท้ราคาถูก แต่ว่ามันอาจจะสวยหรือว่ามันอาจจะเก๊อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันราคาถูกอ่ะก็มันจะเป็นทางเลือกอีกอีกทางเลือกหนึ่งให้พี่ๆนะครับ อยากได้พระแท้แต่ในราคาถูกเนี่ยนะครับ ก็จะมีช่องแบบพวกผมเนี่ยขายพระหลุดๆราคาถูกๆเนี่ย นะครับนะเก๊แท้พี่ๆก็ดูเอานะครับอ้าวพี่ดูเอาเองแล้วกันว่ามันเก๊หรือแท้เนี่ยเนี่ยหลวงปู่บุญมาเนี่ยพี่ว่าเก๊ไหม เนี่ยผมขายเจ็ดสิบบาทนะครับ เนี่ย นะครับเสมาหน้ากากเงินหลวงปู่บุญมาปีหกแปดเนี่ย พี่ว่าเก๊ไหมเนี่ยราคาพระบ้านๆขายเจ็ดสิบบาทนะครับ เนี่ยอย่างคุณแม่บุญเรือนเนี่ยปีหกเจ็ดเนี่ยพี่ว่าเก๊ไหมล่ะนี่นะครับ ราคาไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท นะครับ ผมก็อยากจะให้อยากอธิบายให้พี่ๆเข้าใจนะครับ ว่าพระบ้านๆพระเขียกองเนี่ย นะครับ ที่ไม่รับประกันเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะเป็นพระเก๊นะครับ เพราะว่าราคามันถูกนะครับ ราคาหลักสิบหลักร้อยนะครับนะ แล้วที่สำคัญเนี่ยโอกาสแท้แทบจะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ นะแต่ว่ามันก็มีเก๊ปะปนกันไปเดี๋ยวหาเหรียญเก๊ก่อนอ่ะเนี่ย พี่ว่าแท้ไหมล่ะเนี่ยเหรียญเก๊เนี่ย นะครับ พี่ว่าแท้ไหมเนี่ย เนี่ยวัดใจผมขายยี่สิบบาทจะมีคนซื้อไหมเนี่ย เนี่ยหลวงพ่อกวยเนี่ยขายยี่สิบบาทมีใครจะซื้อไหม นะครับ อ่ะ ผมก็มาอธิบายประมาณนี้แหละนะครับพี่ๆท่านใดสนใจนะครับพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะครับ ปีสองพันห้าร้อยถึงปีหนึ่งห้านะครับ เนื้อดำนะครับ พี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ สามารถผ่อนได้ครับ สวัสดีครับ